ในกาลอันละพะละวะอังอังเอยลอน อังอังเอยพ้นไปแล้ว แต่ในกลางเอ เอ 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 เอาแล้ววะ เอ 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 อะ เอ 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 กอ ภิกษุหนึ่งได้ซึ่งพระ แล้วว่าอังอังเอยพร อังอังเอยชื่อพระมหาลัย เทพเจ้าพระนาเอ เอ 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 เอาเลยวะ เอ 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 อะ เอ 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 เทน อาศัยบ้านละซึ่งพระ แล้วว่าอังอังเอยพร อังอังเอยชนละบทรถสรุงอาเอ เอ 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 เอาแล้ววะ เอ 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 อะ เอ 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 เจน อันเป็นบริ แล้วว่าอังอังเอยเวน อังอังเอยในแว่นแคว้นแดนเมืองลังเอ เอ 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 เอาแล้ววะ เอ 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 กา